สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพาเฮ็ดหมูปิ้งนะจ๊ะพี่น้องค่ะ มันสิเป็นแบบใดสิพาเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็เตรียมหมูสับของเฮามันก็สิมีเนื้อผสมมันนะจ๊ะเฮาก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่รสดีเข้าไปตามชอบจ้ะพี่น้อง แต่อย่าใส่หลายเพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างมันเค็มอยู่แล้วจ้ะพี่น้องก็ตามด้วยเกลือ นิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าหมูเขาจะเวลาปรุงเครื่องปรุงน่ะเขาก็จะทำให้มันเข้มมากขึ้น แล้วก็พริกไทยจ้ะ พริกไทยนี่ใส่เยอะๆตามชอบจ้ะ เราจะไม่ปรุงอะไรมากแล้วก็แป้งมันเพื่อประสานเนื้อให้เขาปั้นเหนียวขึ้นเนาะ ใส่จากสองช้อนกับพ่อค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ถุงมือนวดนวดกดๆอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นวดไปอย่างนี้นะคะ นวดไปเรื่อยๆ ให้เขาเนื้อมันเนียนเลยค่ะพี่น้อง ใกล้มือเราใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย เพื่อให้เขาติดมือค่ะพี่น้อง แล้วก็นวดเลยค่ะ นี่นี่แหละ เราก็จะปั้นแบบนี้เลยค่ะ กลมๆนะคะ เราก็จะใส่ไม้แบบนี้เลยค่ะ <laughs> ทุกคนได้แล้ว นี่เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็เราก็จะพักไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะพักไว้ เห็นไหม เราก็จะพักนี่ นี่ พยายามให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงเนาะ อืม ไปแช่ในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขาเซตตัวแล้วเราไปเตรียมเตาย่างกันจ้ะเตาแล้วนะคะ กับเราก็ย่างแบบนี้เลยค่ะ วางหมูของเราลงไปนะคะ ค่อยๆเบามือนะคะ เพราะว่าหมูของเราเซตตัวไม่ได้นานค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ก็จะปั้นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากลับดูนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้ ครั้งแรกต้องเบามือเด้อทุกคน เพราะว่า นี่เห็นไหม โอ้ กลับเร็วไปหน่อยค่ะทุกคน โอ้ยสวยแล้วค่ะ สวยแล้ว ต้องช่วย ตัวช่วย แล้วค่ะ เพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆสไตล์แมวเหมียวจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆแต่อร่อยนะจ๊ะ ลองดูนะคะ เบิ่งแหน่ บ่แม่นปั้นข้าวจี่เด้อนี่ หมูปิ้งหมูย่างเด้อนี่ <laughs> พี่น้อง ไปละจ้า บ๊ายบายค่ะ